สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งค่ะ หัวข้อในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow ไอ จี แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ บัญชีคนไทยก็คือหมายถึงคนที่มากด follow เราเนี่ยจะเป็นคนไทยแท้เลยนะคะ เป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาไม่ใช้รหัสผ่านในการทำนะคะ เขาใช้แค่ลิงก์ ไอ จี ในการทำเท่านั้นเอง เพียงแต่เพื่อนๆจะต้องตั้งค่า ไอ จี เป็นสาธารณะค่ะ เอาละค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ ปั๊มฟอล ดอท คอม นะคะ จากนั้นก็ล็อกอินอีเมลกับ password ได้เลยค่ะ
หัวข้อการบริการนะคะ เลือก Instagram ค่ะ หัวข้อแพ็กเกจนะคะ เลือกคำว่าปั๊ม follow คนไทยล้วนค่ะ ตรงหัวข้อลิงก์นะคะ ก็ให้ใส่ username ไอ จี ค่ะ ขั้นตอนการใส่ username นะคะ ก็เปิดโปรแกรม ไอ จี ขึ้นมาเนาะ จากนั้นไปที่ edit profile ค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า username ค่ะ อุ้มทำลูกศรให้ดู จากนั้นนะคะ คัดลอกมาวางในลิงก์ได้เลย ช่องจำนวนนะคะ ก็ให้เราใส่ว่าเราต้องการกี่ฟอลค่ะ จากนั้นนะคะ ก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบหก follow ค่ะ refresh หน้าจอหนึ่งทีนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขยับไปที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบสาม follow แล้วค่ะ ซึ่งยอดก็ครบแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อสักครู่นะคะ อุ้มสั่งงานที่ หนึ่งร้อย ฟอลนะคะ เวลาที่มีคนมากดติดตามเราก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ เพื่อนๆสามารถดูได้นะคะว่าใครบ้างที่มากดติดตามเรา ซึ่งอันนี้จะเป็นคนไทยล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม Follow ไอ จี แบบบัญชีคนไทยแท้ ก็จะเห็นได้ว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลยนะคะ แถมที่สำคัญนะคะ อุ้มจับเวลาแล้วเนี่ยหนึ่งนาทีนะคะ ยอด follow ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบดีระบบเร็วระบบคุณภาพสุดๆไปเลย ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันปิดค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะคะ ที่ทำให้อุ้มประทับใจค่ะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ นี่เลยค่ะ อุ้มแนะนำ แอดไปได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม follow ค่ะ อย่าลืมพิมพ์ แอดไซน์ ด้านหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้ง ไลน์ แอดไว้ให้ใต้คลิปตรงนี้ค่ะ ร้านนี้นะคะเขามีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลยค่ะ เพื่อนๆมีปัญหาหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักไปได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ